คะ วิชาที่เราจะเรียนนะคะ วิชานี้เป็นวิชาสุดท้าย ของวันนี้นะคะ เราเรียนทั้งหมดหนึ่งวันมีหกคาบ คาบนี้คือคาบที่หกคาบสุดท้าย เกี่ยวกับวิชาเกมการศึกษา ครูยายจะมาสอนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบนะคะ นักเรียน ทีนี้หน่วยเปรียบเทียบก็จะมี ดูนะคะ ขวดใหญ่เก้าขวดใหญ่ เก้าขวดเล็กใหญ่กับเล็กนะคะ อันนี้เปรียบเทียบนะคะ สิ่งของ สองสิ่ง ต่อไปสิ่งของสองสิ่งนี้อีกก็เหมือนกันเปรียบเทียบสั้น ยาว หรืออีกอันหนึ่งก็คือ สูง เตี้ย สั้น ยาว มันได้สองลักษณะนะคะนักเรียนอันนี้นะคะ สูงเตี้ย เป็นไงคะ สั้น ยาว ต่อไป มาเปรียบเทียบของสองสิ่งอีก อันนี้นะคะ ลูกฟุตบอล กลม ลูกเล็ก ลูกใหญ่ เล็ก ใหญ่ เล็ก ใหญ่ และต่อไป อันนี้ไม้แขวนผ้านะคะ ดูนะคะ เวลาซักผ้า อันนี้มีตากผ้า อันนี้ไม่มี มีไหมคะ อันนี้ไม่มีนะ อันนี้เป็นไง มีค่ะ เห็นไหมคะ เป็นการเปรียบเทียบสิ่งของสองสิ่ง ซึ่งมีในหลากหลายรูปแบบ ทีนี้คุณยายก็จะมีแบบฝึกหัดฝากนักเรียนค่ะ